ภิกษุรับเองก็ดีใช้ให้ผู้อื่นรับก็ดีซึ่งเงินและทองหรือว่ายินดีซึ่งเงินและทองที่เขาเก็บไว้เพื่อตนต้องอาบัตินิสกีปาจิตตีท่านดูสิกขาบทนี้ว่าอะไรตอนไหนที่เราพอจะเลี่ยงกันได้บ้างรับเองก็ดีใช้ผู้อื่นรับก็ดีหรือว่ายินดีเงินและทองที่เก็บไว้เพื่อตนเป็นอาบัติเท่ากันไม่ได้ลดสิกขาบทนี้โทษนี้ไม่ได้ลดเวลานี้เราจะทำยังไงกันน่ากลัวจะแย่เสียมั่งขึ้นรถยนต์รถไฟขึ้นเครื่องบินจะไปไหนขึ้นรถสามล้อเขาก็เก็บสตางค์เดินไปตามทางหิวขึ้นมาจะกินอะไรเขาก็เก็บสตางค์เขาไม่ได้มองเครื่องแบบว่าถ้าพระสงฆ์หัวโล้นห่มเหลืองเขาไม่เก็บสตางค์ค่ากระแสไฟฟ้าที่เราจะใช้จ่ายอยู่ทุกวันนี้เราก็เสียสตางค์น้ำจะกินเข้าไปทุกหยดมันก็เป็นเงินเป็นทองเราก็เสียสตางค์เพราะว่าเราต้องใช้เครื่องกระแสไฟฟ้าปั่นอุปกรณ์ทั้งหลายต่างๆมันสึกหลอลงไปเราก็เสียสตางค์เพราะว่าต้องซ่อมต้องแซมอาคารต่างๆที่เราจะสร้างขึ้นมามันก็เสียสตางค์เสียเงินถ้ามันบุบสลายทรุดโทรมลงไปเราก็เสียเงินอันนี้มันเสียทั้งหมดเป็นอันว่าเราป่วยไข้ไม่สบายถ้าไปโรงพยาบาลก่อนจะไปถึงค่ารถเขาก็เก็บสตางค์อาหารการบริโภคไม่มีเราใช้จ่ายเราก็เสียสตางค์บางทีเราป่วยไข้ไม่สบายไม่ได้ไปโรงพยาบาลต้องซื้อยากินเองเราก็เสียสตางค์มันหนาวจัดผ้าห่มมันเล็กไปซื้อผ้าห่มใหม่มันก็เสียสตางค์เอ้นี่มันก็ต้องจ่ายเงินกันเรื่อยนี่ไม่มีใครเขายกโทษให้กับพระเลยแล้วก็ไปนั่งนึกดูว่าแล้วถอยหลังไปคิดดูอีกทีว่าก่อนที่องค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจะปรินิพพานตอนนั้นองค์สมเด็จพระวิชิตมารไปทรงตรัสกับพระอานนท์ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์เมื่อตถาคตนิพพานไปแล้วสิกขาบทในพระวินัยบางสิกขาบทที่ไม่ถูกต้องไม่สมควรแก่กาลสมัยสิกขาบทนั้นให้บรรดาสงฆ์ทั้งหลายเพิกถอนได้นี่ทั้งหมดสองร้อยยี่สิบเจ็ดนี่ผมเห็นว่ามีสิกขาบทเดียวสิกขาบทนี้เพราะว่าเวลานี้มีความจำเป็นพระพุทธเจ้าคงจะทราบดีพระองค์สมเด็จพระชินสีห์เป็นสัพพัญญูรู้อดีตอนาคตปัจจุบันทั้งหมดถ้าไม่รู้อย่างนี้องค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงไม่ทรงอนุญาตไว้ฉะนั้นเวลานี้มีพระบางพวกเวลาคนเขาเงินถวายไม่รับแต่ก็ยินดีในเงินทองนั้นจดจำในการที่เขาเก็บเงินมีพระบางองค์พวกที่ไม่รับเงินเวลามาทำงานร่วมกันแจ้งรายการยอดไว้เสมอว่าเวลานี้ลูกศิษย์นับไว้ได้เท่านั้นเท่านี้แล้วเวลาเขาประเคนนั้นไม่รับแต่ว่าตอนเย็นลูกศิษย์ไปบอกว่าวันนี้ได้สตางค์เท่านั้นวันนั้นได้สตางค์เท่านั้นจำยอดเงินเข้าไว้ไอ้จำยอดเงินนี่ มันเป็นการยินดีหรือเปล่าถ้าไม่ยินดีแล้วก็ควรจะบอกลูกศิษย์บอกนี่เอาไปถวายท่านเจ้าวัดเถอะเพราะ หรือว่าถวายเจ้าภาพเพราะเจ้าภาพทำงานฝังลูกนิมิตทำงานยกช่อฟ้าทำงานเททองท่านต้องใช้จ่ายเงินในงานนี้เป็นแสนแต่ส่วนเงินที่เขาถวายเรามานี่ก็ทำบุญกับวัดไปก็แล้วกันแต่นี่ท่านไม่ได้เป็นอย่างนั้นท่านจำยอดไว้เลยว่าได้เท่าไหร่แล้วแต่ก็มีหลายองค์ท่านแสนดีพวกนี้มีปกติหยิบ อีกอีกท่านหนึ่งไม่หยิบเงินไม่หยิบทองเหมือนกันได้มาเท่าไหร่ตอนเย็นก็ประกาศรวมกำลังใจบรรดาท่านพุทธบริษัทถวายเป็นสังฆทานทุกวันอันนี้ถูกต้ององค์นี้ทำถูกแต่องค์ที่พูดเมื่อกี้นี้ไม่ถูกนี่เป็นอันว่าเรื่องการรับเงินรับทองนี่เราจะทำกันยังไงเรารับเองก็เป็นอาบัตินิสกีปาจิตตีให้เด็กรับผู้ใหญ่รับแทนก็เป็นอาบัตินิสกีปาจิตตีถ้าเรายินดีรู้ว่านั่นทรัพย์สินของเรามีเท่านั้นเท่านี้เราก็เป็นอาบัตินิสกีปาจิตตีเป็นใจผมผมว่ารับเองดีกว่าเพราะมันหนีไม่รอดทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราไม่รับทำท่าเหมือนคนเคร่งครัดมัธยัสถ์ไม่ยินดีในเงินและทองแต่เนื้อแท้จริงๆในดวงจิตเรายินดีในเงินและทองนี่มันก็ไปต้องโทษในการหลอกลวงชาวบ้านอีกจุดหนึ่งใช่ไหมครับเพราะเราพอใจถ้าไม่รับเราไม่พอใจก็อย่าไปสนใจมันเลยก็บอกกายภาพก็ได้บอกโยมอาตมานะไม่ไม่ใช้เงินไม่ใช้ทองนะญาติโยมไม่ต้องถวายหรอกเอาเงินทองไว้ใช้อย่างอื่นเอาถ้าหากว่าจะพึงสงเคราะห์ก็สงเคราะห์ในสิ่งที่จำเป็นอย่างอื่นก็แล้วกันแต่นี่ไม่อย่างนั้นท่านชอบใจแต่ว่าต่อหน้าชาวบ้านท่านไม่รับแต่ว่าท่านค่อยนับยอดเงินไว้เสมอว่ามีจำนวนเท่าไหร่อย่างนี้ผมว่าใจด้านเกินไปเป็นการหลอกลวงบรรดาประชาชนนั่นหลายนี่ชาวบ้านที่ไม่รู้ความจริงนะมีอยู่มากเห็นว่าพระไม่รับเงินไม่รับทองแบบนั้นบอกว่าโอ้โหท่านเคร่งครัดมัธยัสถ์จริงๆท่านดีจริงๆท่านวิเศษจริงๆนี่ไปโดนกันตอนนี้แล้วเราก็เมาความดีเมาความดีที่มันเป็นความเลวโทษที่จะพึงได้ก็คืออเวจีมหานรกเพราะว่าถ้ากำลังใจอย่างนี้เพราะว่าไม่ใช่นักบวชแล้วชาวบ้านถ้าเขาหลอกลวงกันชาวบ้านเขาเลวถ้าพระหลอกลวงชาวพระจะเป็นพระดีได้ยังไงเป็นอันว่าสิกขาบทนี้สำหรับสำนักของเราผมอนุญาตเลยว่าใครเขาถวายเงินถวายทองที่ไหนรับได้ที่นั่นเพราะว่ารับหรือไม่รับให้คนอื่นรับมันก็เป็นอาบัติเขาเก็บไว้เรารู้จำนวนอยู่เราก็เป็นอาบัติแล้วก็รับถ้าเขาถามว่าทำไมจึงรับก็บอกเขาเลยว่าสิกขาบทนี้มันเป็นอย่างนี้และเงินทองนี่มันก็มีความจำเป็นนี่ถ้ารับเข้ามาแล้วมันก็มีมุมหนึ่งว่าเราเป็นคนโลภในทรัพย์สินหรือเปล่าตอนนี้ต้องทำใจให้ดีนะครับอย่าลืมตัวนะว่าเขาถวายเราเข้ามาในฐานะที่เป็นพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาถ้าเราเป็นลูกชาวบ้านธรรมดาไม่มีใครก็ให้ ก่อนที่เขาจะให้เขาก็ยกมือไหว้ก่อนด้วยการแสดงความเคารพผู้ให้ไหว้ผู้รับถ้าขอทานแล้วก็ผู้รับไหว้ผู้ให้นี่เราผู้ให้ไหว้ผู้รับในฐานะที่เราเป็นปูชนียบุคคลจงนำเงินจำนวนนั้นมาใช้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ในสภาวะความเป็นพระเป็นเณรจริงๆคือหนึ่งถ้ามีความจำเป็นในสมณบริโภคจีวรขาดสบงขาดยารักษาโรคไม่มีและอาหารไม่มีใช้ได้กินได้ตามเขตนี้อย่าให้เขากู้ก็ไม่ได้อย่าให้เขายืมก็ไม่ได้จะไปซื้อไร่ซื้อนาค้าขายมันไม่ได้ทั้งหมดต้องใช้เฉพาะเรื่องของพระนี่สมมติว่าถ้าเขาให้มากเกินไปล่ะทำยังไงถ้าเขาให้มากเกินไปมันก็เป็นของไม่ยากเราก็บำรุงพระสงฆ์ในขอบเขตของเราเอาเข้าไปว่าเป็นส่วนกลางเห็นพระจะอดจะไม่มีข้าวจะกินไม่มียารักษาโรคไม่มีผ้าผ้าผ่อนทนสบายเราก็ช่วยในระหว่างพวกเราหรือไม่เช่นนั้นก็นำไปก่อสร้างเป็นถาวรวัตถุเอาไปช่วยในหมู่คณะจัดเป็นสังฆทานทำเงินของชาวบ้านให้มีอานิสงส์มากขึ้นเขาให้มาเป็นส่วนตัวเป็นปาฏิปุคคลิสถานถ้าเราไปร่วมใช้จ่ายในส่วนรวมในสิ่งที่ไม่ขาดอยู่เป็นสังฆทานทำให้ชาวบ้านมีอานิสงส์ถ้าวัดวารามมีการทรุดโทรมเอาเงินมาช่วยทนุบำรุงและก่อสร้างเป็นวิหารทานแสดงว่าอานิสงส์ของชาวบ้านที่ถวายเงินมาก็ได้ขึ้นไปส่วนหนึ่งวิหารทานมันมีอานิสงส์สูงกว่าวิหารสังฆทานมากหรือไม่เช่นนั้นถ้าบังเกินเกิดเห็นมีใครเขาป่วยไข้ไม่สบายไม่มีที่พึ่งถ้าเราไม่ช่วยจะตายและทุกขเวทนาจะครอบงำเรานำไปใช้ในส่วนสาธารณประโยชน์เกื้อกูลประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และปวงชนชาวไทยช่วยกันทำนุบำรุงบุคคลในเขตประเทศไทยให้มีความสุขแต่ว่าไม่ใช่ให้เป็นส่วนบุคคลให้เป็นส่วนสาธารณะสำหรับคนที่อดข้าวจะตายเราให้กินได้คนที่ป่วยไข้ไม่สบายเราช่วยได้นี่อย่างที่ผมนำไปนำไปแจกจ่ายเอาของไปให้เป็นสาธารณประโยชน์ไปขุดบ่อน้ำทำเหมืองฝายนี่เราช่วยกันอย่างนี้เป็นส่วนสาธารณประโยชน์พระพุทธเจ้าไม่ห้ามแต่ว่าอย่ามากักเอาไว้ไหนๆท่านห้ามแล้วเราหลีกไม่ได้เราก็ไม่หลีกถ้าหลีกแล้วมันหลอกลวงชาวบ้านพวกที่ไม่รับสตังค์เนี่ยไม่หยิบสตังค์เคยมาขอสตังค์ผมบ่อยๆจะสร้างโน่นจะสร้างนี่ขอเป็นแสนขอเป็นล้านบางท่านนะไม่ใช่ทุกท่านก็เลยทำให้เห็นกำลังใจว่าจริยาที่ท่านทำกันนะมันเป็นการหลอกลวงชาวบ้านมันไม่ใช่ของดีฉะนั้นอาการอย่างนี้ขบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลายจงอย่าทำเขาให้รับอย่าทำเป็นคนใจด้านเราหน้าด้านซะหน่อยดีกว่าให้ใจมันดีอย่าไปหลอกลวงเขาด้วยกำลังใจ